สองสีสวัสดีจ้ามาในคลิปนี้นะคะ เป็นเจลปั้นจากเวียดนามค่ะของครูใหม่นั่นเองนะคะ นี่ทุกคนเจลปั้น ในคลิปนี้นะคะจะแนะนำและก็แชร์เทคนิคการปั้นดอกกุหลาบนั่นเองนะคะ แล้วก็เจลปั้นที่วิกได้มานะคะ ตัวนี้เป็นเจลปั้นที่มีเนื้อสัมผัสที่เหมือนคล้ายๆเวลาเรากดกลีบแล้วเขาจะแบนออกแบบนี้เหมือนพลาสติกอะ แล้วก็เขาจะแบนแบบบางเบาแบบไม่ขาด และรวมไปถึงเขาจะไม่ติดนิ้วนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็เขาจะมีความเวลาเราอยากได้บางแค่ไหนอะค่ะ เขาก็จะยืดตามไซส์ที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นความอินดี้ของวิกนะคะ วิกจะกดกลีบใส่บนนิ้วมือของตัวเองนะคะ ซึ่งการใส่บนนิ้วมือนะคะ ก็คล้ายๆกับการใส่บนซิลิโคนนั่นเองนะคะ เพราะว่านิ้วก็จะมีความยวบยาบเวลาเรากดกลีบ แล้วเวลาเราที่จะยกกลีบอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการง่าย เพราะว่านิ้วเนื้อของเรายุบนั่นเอง เวลาเรากดกลีบหรือดันกลีบขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาติดให้เข้ากับ เพื่อนๆเป็นช่ออย่างเงี้ยค่ะ มันจะง่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็พาไปแบบจวดๆนั่นเองค่ะ นี่จะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนดูสิละมุนมากๆ แล้วก็ง่ายมากด้วยค่ะ แล้วก็ไม่กลิ่นไม่เหม็นด้วยนะคะ <laughs> ประเด็น ถัดไปนะคะก็เป็นสีเพ้นท์นะคะ สีเพ้นท์ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับ ยิปซัมนะคะ แต่ว่าเนื้อจะละมุนกว่า แต่อยากจะให้ความเป็นริ้ว ความนูน ซึ่งสีเจลตัวนี้พออบแล้วแห้งไม่ต้องเคลือบก็ได้ค่ะ ก็คือเราเอามาแบบ ทำเป็นงานอาร์ตแบบนี้ได้เลย แล้วก็สวยปังแบบนี้ค่ะทุกคน ดูกลีบกลีบแม้แต่แบบบาง แต่ว่าเขาแข็งแรงนะคะ แข็งแข็งมากเลย วิกลองอบดีๆแล้วแบบรู้สึกว่าแข็งแรงมีความมั่นใจมากด้วยนะคะ